ทุกคน อาทิตย์หน้าว่างกันมั้ย
วันไหนอะ
มีไรหรอ
วันศุกร์เค้าไม่ว่างนะ
เค้าด้วย เค้าด้วย
คือว่าจะชวนไปแคทคิงด้อมที่แม่แตงอะ วันเสาร์หน้าวันเสาร์หน้า ลองดูลองดู
น้อนน่ารัก
แมวน้อย
ว่างว่างว่าง น่าไป
มันมีช้างด้วยนี่ ใกล้ ๆ กันเลย
ใช่ใช่ อยากบริจาคอาหารให้ด้วยอะ
งั้นเราก็ไปทั้งช้างและแมวเลย
เยี่ยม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 
มันต้องโทรจองก่อนไปหนึ่งวันด้วยใช่ปะ
ใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวเราโทรจองให้
เจอกันเสาร์หน้าแปดโมงครึ่ง
โอเค
จัดไป
ตอนนี้ทุกคนก็มากันพร้อมแล้วนะคะ ออกเดินทางกันค่ะ ที่แรกที่เรามากันนะคะ ก็จะเป็นร้านขายอาหารสัตว์ค่ะ เราจะมาซื้อของนะคะ ไปบริจาคให้กับน้องแมวที่ Cat Kingdom ค่ะ สิ่งที่เราจะซื้อวันนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกอาหารเม็ด อาหารเปียกนะคะ แล้วก็ทรายแมวค่ะ ตอนนี้ก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินทางต่อไปนะคะ ยัง Elephant Nature Park อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ โดย Elephant Nature Park นะคะ เป็นมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อม โดยที่นี่นะคะจะดูแลสัตว์หลากหลายชนิดมากค่ะ มีทั้งสัตว์ที่ป่วย สัตว์ที่พิการ แล้วก็สัตว์ที่ถูกทอดทิ้งนะคะ โดยการเข้าชมเนี่ยไม่มีค่าบริการค่ะ แต่ว่าเราสามารถบริจาคเป็นสิ่งของหรือว่าเงินได้นะคะ เมื่อเราเดินทางมาถึงนะคะ เจ้าหน้าที่จะให้เราลงชื่อและเวลาในการเข้าชมค่ะ รวมทั้งตลอดการเข้าชมนะคะ ผู้เข้าชมจะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาค่ะ หากเรามีของบริจาคนะคะ จะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ล่วงหน้าค่ะ เพื่อที่ทางเจ้าหน้าที่นะคะ จะได้ประสานงานให้คนมายกของไปเก็บไว้ในที่ที่เหมาะสมต่อไปค่ะ การเข้าชมนะคะ สามารถติดต่อผ่านเพจของ Save Elephant Foundation นะคะ จะมีรอบการเข้าชมนะคะ ให้เราได้กรอกรายละเอียดสำหรับการจอง และทางเจ้าหน้าที่นะคะ จะแจ้งข้อปฏิบัติเบื้องต้นต่างๆ ให้เราได้ทราบก่อนการเข้าชมค่ะ โดยเราจะเริ่มจากการไปดูช้างก่อนนะคะ เนื่องจากว่าการจะเข้าชมช้างนะคะ จะมีเพียงหนึ่งรอบต่อหนึ่งวันเท่านั้นค่ะ คือช่วงเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาค่ะ โดยจะมีพี่ๆอาสาสมัครนะคะ เป็นคนให้ความรู้ตลอดการเข้าชมค่ะ
ไปดูด้านในกันตัวไหนใจดีเข้าหาได้เข้าใกล้ได้จะแนะนำให้ครับตัวไหนต้องระวังอย่างเช่นช้างตาบอดเนี่ยเขาไม่เห็น เขาได้ยินเสียงนะครับเขาก็จะเดินมาตามเสียง อ่ะเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ว่าตัวนี้ต้องหลบนะตัวนี้ดูใกล้ๆได้นะครับอ่ะเชิญด้านนี้เลยได้เลยนะครับ
ส่วนแรกที่เรามาเห็นนี้นะคะ จะเป็นบ้านของช้างค่ะ โดยภายในนะคะจะแบ่งเป็นห้องๆ โดยหนึ่งห้องนะคะจะเป็นสำหรับช้างหนึ่งตัวค่ะ ภายในห้องนะคะก็จะมีเป็นบ่อวางอาหาร บ่อน้ำ กองทรายนะคะที่เปรียบเสมือนที่นอนของช้าง เพื่อคอยช่วยพยุงตัวให้ช้างลุกขึ้นได้ง่ายขึ้นนะคะ ช้างที่นี่นะคะเป็นการเลี้ยงแบบอิสระ ไม่มีการล่ามโซ่นะคะ ไม่มีการขี่หลังช้าง ไม่มีการใช้แรงงานช้างนะคะ นอกจากนี้นะคะเรายังสามารถสั่งทำเค้กให้ช้างได้ด้วยค่ะ โดยจะมีเรทราคาตั้งแต่ราคา หกร้อย บาทจนถึง หนึ่งพัน บาทเลยค่ะ
ช้างมาหาครับให้เรายกมือแบบนี้ แล้วก็จะมาแอบดูมามาดูใกล้ๆว่ามีไหมแบบนี้แปลว่าอะไรแบบนี้แปลว่าไม่มีขนม นะครับแกก็จะเดินไป
ต่อไปนะคะเราก็จะไปดูในส่วนของห้องครัวนะคะ ที่ใช้เตรียมอาหารให้กับช้างค่ะ โดยช้างนะคะจะกินอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อน้ำหนักตัวค่ะ โดยอาหารของช้างนะคะจะมีทั้งข้าวต้มมัดนะคะ ที่ทำจากข้าวเหนียว กล้วยแล้วก็เกลือค่ะ แล้วก็ยังมีผักและผลไม้หลากหลายชนิดนะคะ ซึ่งเป็นผลผลิตของเกษตรกรทั้งหมดค่ะ โดยเป็นสินค้านะคะที่เกษตรกรนำมาขายให้ในราคาถูกค่ะ เพราะว่าเป็นผลผลิตที่ตกเกรดนะคะ ไม่สามารถขายได้เพราะว่าไม่ผ่านมาตรฐานค่ะ การชมช้างของเราในรอบเช้านะคะ ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ ขอบคุณพี่อาสาสมัครมากๆนะคะ ที่คอยให้ความรู้ตลอดการเข้าชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ